ผมจำได้ว่าในการเข้าชุมชนครั้งแรกครับเราเข้าไปแล้วก็เข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินโครงการของเราว่าเราจะทำอย่างไรทำแบบไหนเนี่ยสิ่งที่ได้คือตอนขากลับออกจากหมู่บ้านเนี่ยเราถูกต้นไม้โค่นทับเพื่อจะไม่ให้ออกจากหมู่บ้านเพราะทางชุมชนเนี่ยเข้าใจว่าเราเข้ามาจับเขาหรือเปล่าเราเข้ามาบอกไหมว่าเขาอะกำลังทำผิดจะมาล่อจับเขาหรือเปล่าว่าเฮ้ยคนเนี้ยจุดไฟเผานะ
ปัญหาหลักๆเลยหมอกควันทำให้สุขภาพของชาวบ้านนี่เสียอยู่แล้วครับการเผาของชาวบ้านคือก็ไฟแช็กอันเดียวนะครับไม่มีอย่างอื่นปะปนแล้วครับเดินเข้าป่าคือตั้งใจเผาอย่างเดียวเลยครับเขาก็จะเผาเพื่อจะเก็บของป่าเผาเพื่อที่จะล่าสัตว์ป่าเผาปุ๊บกลับไปที่บ้านก็คราวนี้ก็เกิดควันมลพิษ PM 2.5 ต่างๆนานาเต็มไปหมดครับมันจะคลุ้มไปหมดทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลครับจะมีควันอยู่เต็มไปหมดเลยครับ
เราพบว่าในทุกๆฤดูไฟป่าหรือช่วงประมาณมีนาเมษาครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างรวมไปถึงภาคกลางเนี่ยเราจะพบกับปัญหา PM 2.5 ทุกปีแล้วเรามองว่าทุกวันนี้ชาวบ้านหรือ Stakeholder ที่ถูกผลกระทบจาก PM 2.5 เนี่ยเขาเริ่มมองว่าเป็นเรื่องปกติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันคือสิ่งที่จะทำให้สุขภาพเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของเราเนี่ยถดถอยลงเราก็เลยไปหาสาเหตุหลักของการเกิด PM 2.5 หรือปัญหาหมอกควันในประเทศไทยเนี่ยเราพบว่าเกือบ 70% นะครับเกิดจากการเผาในที่โล่งการเผาในที่โล่งนี้ก็จะประกอบไปด้วยการเผาไร่นานาข้าวรวมไปถึงไฟที่เกิดในป่า เรื่องชิงเผาชิงเก็บครับเราได้ยินคำนี้มาเป็นเวลานานมากเลยครับรัฐสั่งให้ทางชุมชนเนี่ยทำการชิงเผารัฐสั่งให้ทางหน่วยงานปฏิบัติการเนี่ยเข้าไปชิงเก็บแต่เราพบว่าคำว่าชิงเผาชิงเก็บเนี่ยพอมันไปสื่อสารกับทางชุมชนเนี่ยความเข้าใจในการใช้คำสองคำนี้กลายไปเป็นอาวุธที่เอาไว้อ้างในการไปสร้างไฟให้กับป่าบางชุมชนเนี่ยเข้าใจว่าการชิงเผาคือการเร่งเผาเผาก่อนที่หน่วยงานจะสั่งห้ามเผาเขาก็เลยเอาคำนี้ไปสร้างไฟในป่าซึ่งในบางช่วงเวลาในแต่ละปีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมกับพื้นที่ป่ากับช่วงเวลาปีนั้นๆเนี่ยครับเราก็เลยต้องเอาองค์ความรู้เนี่ยไปสร้างกระบวนการที่จะสามารถบอกได้ว่าช่วงไหนเหมาะสมแล้วต้องปฏิบัติการยังไงนวัตกรรมของเราเนี่ยเราพบว่าในใบไม้ของเราอะครับที่จะมีสีที่เปลี่ยนแปลงไปเราไปหาปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงของสีเนี่ยเราพบว่าคลอโรฟิลเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญว่าจะเป็นตัวชี้ว่าใบไม้เนี้ยเป็นใบไม้สดหรือใบไม้แห้งเราก็เลยดึงภาพถ่ายดาวเทียมของเราเนี่ยแล้วก็ไปวิเคราะห์ในช่วงความยาวของคลื่นที่ใกล้กับค่าอินฟราเรดนะครับแล้วเราพบว่าค่า ดัชนีความต่างของพืชพันธุ์เนี่ยสามารถใช้ในการคาดการณ์ความแห้งของใบเรือนยอดได้ พอใบเรือนยอดที่มีความแห้ง เราสามารถคาดการณ์เวลาร่วงหล่นลงมาเป็นเชื้อเพลิงบนผิวดินได้ แล้วเราก็เอาองค์ประกอบพวกนี้มาวิเคราะห์ว่าถ้าหากเกิดเป็นไฟขึ้นมา ไฟที่เกิดเนี่ยจะมีความรุนแรงขนาดไหน ก็เอามาแมทชิ่งกับค่าความรุนแรงไฟที่มันจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เราก็จะสามารถมีข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจในการกำหนดวันชิงเผา เข้าไปจัดการเชื้อเพลิงเชิงวิชาการได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในการจัดการเชื้อเพลิงเชิงวิชาการเนี่ยมันเหมาะสมกับป่าประเภทไหน และเหมาะสมกับแนวทางการปฏิบัติของรัฐอย่างไร การนำเอาแอปพลิเคชันไปถ่ายทอดกับทางชุมชน เราก็เริ่มตั้งแต่ทำให้เขาเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยแนวทางที่เขากำลังดำเนินการอยู่เนี่ยในการสร้างไฟในป่า ในการจุดไฟเผาในพื้นที่ป่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่มันแค่ไม่เหมาะเฉยๆ การนำเอาองค์ความรู้เนี้ยไปใช้กับทางพื้นที่ป่าชุมชนของทางชุมชนเองเนี่ยครับเราพบว่าในการดำเนินโครงการเนี่ยพอนวัตกรของเรามีทักษะในการใช้นวัตกรรมเนี่ยเขาสามารถเอานวัตกรรมเนี้ยไปวิเคราะห์แล้วก็สร้างแนวทางการปฏิบัติของเขาเองได้ เขาเริ่มเรียนรู้ในการสร้างแนวกันไฟก่อนที่จะเข้าไปทำการชิงเผาในพื้นที่ เขาเลือกวิธีการชิงเผาของเขาโดยการเผาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแทนที่จะเผาจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูง แล้วเราเข้าไปเก็บข้อมูลแล้วเราพบว่าในการดำเนินวิธีการของเขาเนี่ยมันสร้างความรุนแรงของไฟที่ต่ำมากๆ การลุกลามของไฟที่ต่ำมากๆ ปริมาณควันที่ถูกสร้างมาจากการเผาไหม้ก็ต่ำลงไปด้วยครับ มันก็จะเป็นทักษะที่เขาได้รับไปแล้วเขาก็พัฒนาแล้วก็ไปปรับใช้กับทางพื้นที่ของเขาเองได้ เรามองว่านวัตกรเนี่ยจะเป็นโกสำคัญที่จะนำนวัตกรรมของเราเนี่ยเอาไปใช้งานได้ นวัตกรรมของเราจะพิเศษขนาดไหน ถ้าไม่มีนวัตกรที่สามารถเข้าใจและเอาไปใช้งาน รวมไปถึงมีทักษะในการถ่ายทอดให้กับทางนวัตกรในที่อื่นได้เนี่ยมันก็จะไม่มีค่าเลย แต่เรามองว่าถ้าหากเขาสามารถนำนวัตกรรมของเราเนี่ยเอาข้อมูลดึงมาเนี่ยแล้วใช้ในการวิเคราะห์ช่วยตัดสินใจ แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้ไปออกแบบแผนการดำเนินงานในการจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เขาได้ครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้การดำเนินโครงการของเราก็สร้างความยั่งยืนด้วยการสร้างแนวทางการปฏิบัติของพื้นที่ที่จะสามารถดึงเอาข้อมูลเนี้ยเอามาใช้ในทุกๆปี นั่นหมายความว่าในทุกๆปีเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่านวัตกรของเราจะสามารถเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมของพื้นที่เขาและของปีนั้นได้อย่างเหมาะสมอย่างแท้จริงครับ
ผลจากที่ทั้งคณะอาจารย์ได้มาทำวิจัยให้กับชาวบ้านปุ๊บสอนวิธีการเผาห่วงเวลานั้นนะครับก็จะไม่มีควันมากแล้วก็ลด PM 2.5 เพราะอาจารย์เขาดูค่าของเวลาของลมเวลาของอากาศว่าช่วงที่จะเผาช่วงเวลานี้แล้วควันจะไม่มีครับเผาจากข้างล่างสู่ข้างบนก็ทำให้ชาวบ้านไม่ได้รับผลกระทบแล้วก็ต้นไม้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นในช่วงเวลาเผาเพราะว่าเวลาเผาตรงนั้นนะครับไฟมันจะไม่แรงและทำให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตไวสุขภาพป่าที่ดีจะมี2ปัจจัยคือมีรอบวงที่กว้างขึ้นแล้วก็มีความสูงที่เพิ่มมากขึ้นครับจะเป็นปัจจัยหลักของป่าที่สมบูรณ์มากขึ้นครับ
เราสร้างนวัตกรที่มีองค์ความรู้และทักษะในการวัดสุขภาพของป่า เหตุผลหลักๆเลยคือเราตั้งใจว่าข้อมูลเนี้ยที่นวัตกรเนี่ยจะไปสร้างไปวัดมาเนี่ยมันจะแสดงผลถึงว่าเมื่อเราเข้าไปจัดการพื้นที่ป่าอย่างเหมาะสมเนี่ยสุขภาพป่าของเขาจะดีขึ้นจริงๆ พอเรามีหลักทางวิทยาศาสตร์ เรามีข้อมูลทางสถิติไปเผยแพร่แล้วเนี่ยความน่าเชื่อถือของกระบวนการก็จะมีมากขึ้น แล้วเราเล็งเห็นว่าถ้าเราจะต้องขยายผลในระดับจังหวัดหรือในระดับภูมิภาคของเราเนี่ยถ้าเรามี ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แบบนี้ แล้วมีนวัตกรที่มีความรู้พร้อมจะถ่ายทอดความรู้พวกนี้มันก็จะสามารถสร้างผลกระทบให้กับทางชุดโครงการของเราให้ไปได้ไกลมากขึ้นครับ
เราก็พูดให้จูงใจกับชาวบ้านครับว่าเราใช้แอปพลิเคชันตรงนี้นะไม่ได้มีผลกระทบต่อชาวบ้านนะแต่ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นแล้วก็ค่า PM 2.5 ในตำบลของเราในหมู่บ้านของเราก็ลดต่ำลงตอนที่แรกชาวบ้านก็ไม่เชื่อหรอกครับก็ผมก็เลยมาทดลองให้ชาวบ้านเห็นในพื้นที่ของผมก่อนเป็นพื้นที่ต้นแบบแล้วก็ผมเอาชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้มาดูงานตรงนี้มาดูงานเนี่ยผมได้ทำตรงนี้นะผู้ใหญ่ผมก็แนะนำผู้ใหญ่บ้านเขาไปว่าเนี่ยผมได้ทำตรงนี้ป่าดีมากขึ้นผลผลิตผักหวานเห็ดอะไรผักฉาบอะไรก็ขึ้นเหมือนเดิมไม่ได้ลดน้อยกว่าเดิมรายได้ชาวบ้านก็เหมือนเดิมชาวบ้านก็จะแฮปปี้